เมื่อไม่นานมานี้ กองต้อนรับชาวต่างชาติวัดพระธรรมกาย ได้มีโอกาสต้อนรับพระอาจารย์ชาวไต้หวัน จากสมาคมผู้พิทักษ์เมตตาธรรม วัดตงหลิน ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ประสบภัยพิบัติในประเทศเนปาล พร้อมด้วยพระอาจารย์ชาวเนปาล ซึ่งเดินทางมาเยือนวัดพระธรรมกาย ตามคำเชิญของพระสงฆ์วัดพระธรรมกายโดยระหว่างการเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆภายในวัด พระอาจารย์จากไต้หวันได้กล่าวชื่นชมวัดว่า วัดพระธรรมกายมีระบบการบริหารจัดการที่ดีเยี่ยม โดดเด่นทั้งในด้านความสะอาด ความเป็นระเบียบ บรรยากาศที่สงบร่มรื่น และการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากสาธุชนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ท่านเห็นว่าสามารถนำกลับไปเป็นแนวทางในการพัฒนาสถานที่ และการจัดกิจกรรมของทางวัดที่ไต้หวันได้และก่อนเดินทางกลับ ท่านยังได้กล่าวด้วยความปลื้มปิติว่า หากมีโอกาสจะกลับมาเยือนวัดพระธรรมกายอีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะ